สวัสดีครับผมอยู่กับผมครับเซลเจี๊ยบนะฮะก็วันนี้ฮะงานด่วนนิดนึงฮะเพราะว่าคันนี้รถเพิ่งเข้ามานะฮะ ก็เป็น Mitsubishi ครับไททันครับตัว 2.4 GT ครับ Mega Cab นะฮะปี 2020 นะตัวนี้ได้เกียร์ออโต้นะครับผมคุยราคาให้ฟังแต่ต้นคลิปเลยครับราคาเปิดไว้ 468,000 บาทนะครับผมได้สีดำแบบนี้เลยนะฮะนี่ และที่สำคัญครับคุยกันตั้งแต่ต้นคลิปเช่นเคยนะมันมีในเรื่องของการรับประกันนะ ของผมเนี่ยมันมีเรื่องการรับประกันเครื่องเกียร์ให้ครับ2ปี 20,000 โลนะก็ฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการให้ด้วย นะแล้วถ้าเกิดว่าอยู่ต่างจังหวัดครับก็มีบริการรถสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศนะฮะ นี่กำลังพูดคุยแบบนี้เลยฮะสำหรับ Mitsubishi triton คันนี้ครับช่วงนี้มิตซูเริ่มมีเข้ามาครับเดี๋ยวพาดู นะผมนี่ ก็หน้าตาประมาณนี้นะ นี่ครับ ให้ดูฝั่งนี้ก่อนนะ ภายในเนี่ยสีดำคุมโทนสวยเลยนะและนี่เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ตัวเบาะเลยสีดำหมดเลยสวยตัวเบาะเรียบร้อยนะฮะ นี่นะโอเคเลยเรียบร้อยเลยเดี๋ยวดูด้านหลัง นี่ฮะด้านหลังฮะเป็นไงฮะ ตัวรถเนี่ยสีสันอะไรดีหมดนะค่อนข้างน่าใช้นะสำหรับใครที่เป็นสาวกมิตซูนะครับผมอันนี้ ผมว่าต้องโดน นะฮะความเรียบร้อยเนี่ยบอกได้เลยว่าค่อนข้างเรียบร้อยเดี๋ยวดูล้อยางให้นะ ยางใส่ยางเดตันมานะตัวนี้ล้อ ขอบ18นะครับผมล้อขอบ18นะ ได้ปียาง ปี24โหเอาเรื่อง ปียางปี24นะครับผมแล้วก็นี่นะมีบันไดข้างอะไรมีมาครบหมด นะนี่ภาพรวมตัวรถ ดูดีบอกเลยนะเดี๋ยวดูภายในกัน ฝั่งคนขับกันบ้างนะฮะ นี่ครับตัวมือจับเอ้ยตัวเปิดกระจกนะครับผมนี่นะแล้วตัวนี้ อย่างที่บอกครับได้เป็นเกียร์ออโต้แล้วเป็น push start อีก นะ นี่นะได้เป็น push start ด้วย นะครับ push start พร้อมตัวปรับกระจกไฟฟ้าตรงด้านดีนะ ตัวพวก control ต่างๆนะพวงมาลัย multifunction นะครับ นี่นะพวงมาลัย multifunction เลขไมล์นะคันนี้เลขไมล์ให้ดูเลย100,000นะเลขไมล์100,000อ่ะเขาทำงานกันขออนุญาตปิดประตูแป๊บหนึ่ง นะครับผมนี่ จอนะครับผมนี่นะ touch screen นะครับผมจอ touch screen นะแอร์ออโต้ด้วยนี่นะ แอร์ออโต้ นะครับผม เกียร์ออโต้ นี่ค่อนข้างพร้อมใช้งานรีโมทนะครับ เบรกมือ แต่ดู นี่นะพวกผ้าหลังคาต่างๆสะอาดนะ ถือว่าสะอาดเลยเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่านะแป๊บหนึ่งนะ อันนี้อาจต้องรีวิวแบบด่วนนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยว เขาจะใช้พื้นที่ทำงานกัน นะครับผมเราก็ไม่รบกวนพื้นที่เขา นะมันมีเรื่องการรับการโครงสร้างอยู่แล้วนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ทางผมรับดูแลนะไม่ต้องซีเรียส ไม่ถนัดเลย นี่ให้ดูหน้าตาเครื่องยนต์กัน นะครับผมนี่นะ ตัวนี้ ห้องเครื่องนะครับค่อนข้างเรียบร้อยนะตัวคานหน้าอะไรพวกนี้ เนี่ยดูดีโอเคเลยนะฮะ พวกแอร์พวกอะไรต่างๆนะครับผมนี่แอร์ท่อเนี่ยน้ำออกเย็นนะปั๊ม ABS มีนะน็อตฝากระโปรงนะครับผมนี่ ให้ดูแบบนี้เลยนะป้ายมกอะไรมีไหมอยู่ครบนะตรงนี้มีลอกๆบ้างนะไอแผ่นกันความร้อนนะครับผม ภาพรวมถือว่า น่าสนใจนะฮะสำหรับตัวนี้ Mitsubishi Triton นะครับผม อ่ะทีนี้อย่างที่บอกครับ ใครที่สนใจนะถ้าดูเฉยๆนะมันไม่ได้รถนะก็ทักเข้ามานะครับพูดคุยกันได้เลยนะครับผมทักหาผมได้เลยนะเดี๋ยวผมมีทิ้งเบอร์ไว้ที่ด้านขวาบนนะแถวๆตรงเนี้ยเดี๋ยวจะปักเบอร์ไว้ให้ นะโทรมาพูดคุยกันครับอยากได้แบบไหนเงื่อนไขอะไรก็พูดคุยกันได้นะครับยินดีให้คำแนะนำอยู่แล้ว มาช่วยกันดูช่วยกันเลือกนะครับติดตรงไหนก็แจ้งมานะเดี๋ยวช่วยดูให้โอเคประมาณนี้แล้วกันก็สรุปคร่าวๆนะฮะคันนี้ครับ Mitsubishi Triton นะครับ 2.4 Mega Cab ครับคันนี้ปี 2020 ครับ 468,000 ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะประมาณนี้โอเคแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ